กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับอ่ะวันนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็นแทรกเตอร์รุ่น เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่งนะครับอ่าคันนี้ก็เครื่องดีเกียร์ดีครับ สภาพเดิม ทางร้านคูโบต้าศรีสะเกษก็มีทั้งจำหน่ายทั้งสดและผ่อนนะครับผม บ่ว่าสิเป็นแทรกเตอร์รุ่น L รุ่น N นะครับผม ตัวนี้เป็นรถมือสองครับก็สามารถผ่อนได้ครับผม ดาวน์หน่อยๆครับผ่อนโดนๆครับพี่น้องคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์หนึ่งชิ้นครับ เป็นใบมีดดันดินนาครับผมก็สามารถผ่อนได้ครับผมผ่อนได้ทุกรายการรถคันนี้ก็สภาพเดิมครับพี่น้องเครื่องดีเกียร์ดี เครื่องบ่มีไอน้ำบ่ดันครับก็สิมีฟรีนะครับฟรีตรวจเช็คให้ครับผมฟรีตรวจเช็คฟรีส่งส่งฟรีถึงฮอดบ้านบ่ว่าทางไกลทางไกลก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ครับคูโบต้ามือสองเดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆครับนี่เป็นรถมาจากทางจังหวัดนครพนมนะครับผมลูกค้ามาเทิร์น เอ็ม หกสองกันว่าผู้ใดอยากได้สินค้าราคาเป็นกันเองก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่อาจารย์มดรถแม็กหรือว่าสิเป็นเสื้อเฟิร์นแซ่แมวด้วยครับผม หรือเพราะว่าสิเป็นเพจรถมือสองของคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผม สามารถสอบถามกันได้ครับมีรถสวยๆหลายคันครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดก็มีครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดตอนนี้มีอยู่สามคันนะครับผม เป็น แอล ห้าศูนย์ก็มี แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เค ที ครับคันนี้ก็จองแล้วเรียบร้อย ก็จะมี แอล ห้าสิบ ครับ แอล สี่สิบเจ็ด หรือว่าสิเป็นรุ่น B ก็มีนะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ครับสำหรับ เขาล่องอ้อยนะครับ มีสินค้าหลากหลายครับให้พี่น้อง ได้เลือกซื้อเลือกหา ต่อไปก็มาเบิ่งรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวนวดข้าวเป็น ดี ซี แบบ ดี ซี เจ็ดสิบ แบบร่องกระสอบครับโอ้ แน่นหนาครับแน่นหนา เตรียมสำหรับ ลูกค้า โดยเฉพาะนะครับพี่น้อง สำหรับรถเกี่ยวกับดาวอยู่ แปดหมื่นหนึ่งพัน ครับ ผ่อนสามปี ปีละ เจ็ดหมื่นสามพัน งวดย่อยเดือนละพันครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับผม ฝากรถกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับผม